สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 7 นะครับผมกุมภาพันธ์ 2515 นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมวันนี้มาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับขุดเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงปั๊มการติดแผงโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับผมน้ำไหลแล้วอย่างที่เห็นนะครับผมเคสนี้ก็เป็นเคสกรณีศึกษาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่สำหรับใครคิดจะเจาะบาดาลใหม่ๆนะครับผมอยากจะจ้างช่างไปเจาะ นะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมคุณลุงแกได้เจาะไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมปรากฏว่าไม่มีน้ำหมดเงินไปเป็นแสนนะครับผมไม่มีน้ำนะครับผม ไม่ได้น้ำเลยนะครับผม ทำไมแกถึงหมดเงินไปเป็นแสนนะครับผมแล้วไม่ได้น้ำ นะครับผมก็คือนะครับผมช่างเจาะมาเจาะน้ำนะครับผม ปรากฏว่าน้ำไม่มีแต่บอกว่ามีน้ำนะครับผมพอลุงแกมาหย่อนปั๊มดูดปรากฏว่าน้ำไม่ไหลไหลแล้วก็หมดไหลแล้วก็หมดนะครับผมวันนี้แกก็เลยได้ว่าจ้างผมในอำนาจโซล่าเซลล์มาเจาะบาดาลให้ใหม่นะครับผมวันนี้ผมเจาะใหม่เจาะเสร็จไปเมื่อเช้าตอนนี้ลงปั๊ม test น้ำอยู่นะครับผมแกก็เจาะไปครั้งก่อนก็เจาะไป50 เมตรนะครับผมหมดไปแสนถามแกบอกหมดไปเป็นแสน นะครับผมไม่ได้น้ำเลยนะครับผมแล้วแกก็ได้ว่าจ้างอีกช่างนึงมาเจาะนะครับผมก็ไม่ได้น้ำอีกนะครับผม วันนี้ผมก็มาทำตามความฝันของลูกสาวแกนะครับผมเพราะว่าคุณลุงแกน่ะยืนอยู่เนี้ยแกอยากได้น้ำนะครับผมไม่ทำการเกษตรตรงนี้มันแล้งนะครับผมเจาะเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับผมแกบอกว่านะครับผมถ้าช่างอำนาจไม่มาเจาะให้ก็คือจะเลิกเจาะน้ำบาดาลเลยอันนี้เดี๋ยวไปถามแกว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้คุณลุงสวัสดีครับผม ครับคุณลุงอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่โบกุหมู่1ตำบลโบกุอำเภอเดิมบางนางบวช
อ่ะ รอบแรกคุณลุงเจาะหมดไปเท่าไหร่เล่าเขาหน่อย
ก็ทั้งหมดเลยไม่ได้น้ำก็เพราะว่าน้ำออกหมดไปเป็นแสนนะ
หมดไปเป็นแสนไม่ได้น้ำ
ไม่ได้น้ำทีแรกว่าน้ำมันตื้นว่ามีน้ำก็
ไม่ได้น้ำเลย
มัน ยังไงไม่หลอกก็มันหลอกเนาะ
มาหลอกเรา
มาหลอกเราว่าน้ำออกตื้นแต่เจาะไม่ถึงเลย
ออก มาหลอกเราว่าเจาะเจอน้ำแล้วแต่ที่จริงไม่มีน้ำ
มันมีหน่อยเดียว
มีหน่อยนึง
พอมาปั๊มแล้วก็หายไป
หายไปหมดเขาเรียกว่าน้ำไม่มี
น้ำไม่มี
หมดไปเป็นแสน
เป็นแสน
คราวนี้ก็ได้มาเจาะอีกรอบนึงรอบที่สองเป็นไง
ก็ไม่ออก
ก็ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกอีก
ไม่ออกอีกก็ไม่รู้จะหาใครก็ คอยอำนาจเนี่ย อะไรช่างอำนาจจะว่างทันทีว่า ก็เลยคอยบอกคนอื่นว่าไม่เอาแล้วบอกลูกสาว <coughs> บอกไม่เอาคนอื่นแล้วเอาช่างอำนาจคนเดียว
เอาช่างอำนาจคนเดียว
ยังไงก็ช่างอำนาจต้องทำให้ได้
วันนี้ทำได้ไหมคุณลุง
โอ้วันนี้ทำได้แน่นอนเลย
ทำได้ สำเร็จ
สำเร็จเลย
พอใจเลย
พอใจแล้ว
ทำได้อย่างใจปรารถนา แล้วเล่าเขาหน่อยทีมงานผมทำงานดีไหม
ดีทุกอย่างเลย
คุยง่ายไหม
คุยง่ายเป็นกันเอง
กันเอง ครับขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้
ไม่อยากขอให้พูดง่ายเลี้ยงเบียร์นะลุงเนาะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับผมอันนี้ก็ได้น้ำทำนาตรงนี้กี่ไร่ลุงตรงนี้
ก็ นามันเยอะแต่ทำไม่หมดหรอก
ทำให้หมด
ทำก็ได้ประมาณสัก10 ไร่20 ไร่ก็ยังดี
10 ไร่เอาฝากบอกใครหน่อยสำหรับคนไหนที่เขาคิดจะเจาะบาดาลบอกเขาไงฝากบอกนะ
ใครคิดจะเจาะบาดาลนะให้ติดต่อช่างอำนาจนะที่อื่นไม่ต้องไปคิดหรอก
ครับ
มาทีไรก็ถูกหลอกทุกที
ถูกหลอกทุกทีโดนหลอกไป2 รอบ3 รอบแล้ว
รอบสองรอบสามรอบ
ครับ
มาเจาะไม่ออกเอาขอค่าน้ำมัน10,000 10,000 10,000 20,000 30,000ไปไปประมาณมันแสนกว่าแล้ว
แสนกว่าแล้วไม่ได้น้ำวันนี้จ้างผมแพงหน่อยแต่ว่าได้น้ำ
ไม่ได้น้ำ บอกว่า หากว่าไม่เจอช่างอำนาจก็คงไม่ได้น้ำ
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับผมตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เจาะยากนะครับผมขอบคุณคุณลุงมากครับผม ฟังเอานะครับสำหรับ FC คนไหนอยากจะเจาะบาดาลนะครับผมทุกวันนี้โดนหลอกโดนลวงกันเยอะนะครับเจาะน้ำไม่มีน้ำเอาตังกันไปมั่งเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะนะครับผม พื้นที่บางพื้นที่นะมันเจาะหาน้ำยากมันเจาะลำบากอย่างพื้นที่ตรงนี้อำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยเจาะยากครับผมเจาะยากมากนะครับผมไม่ใช่ทำง่ายๆนะกว่าจะได้น้ำอย่างที่เห็นในงั้นนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม หลายๆคนคงอยากรู้ราคาค่าเจาะแล้วว่าค่าตกลงค่าเจาะบาดาลในผมเนี่ยเจาะบ่อเท่าไหร่นะครับผมการเจาะบาดาลราคาไม่มีตายตัวแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับผมราคาไม่มีตายตัวอย่าบ่งนี้ผมเจาะอยู่บ่อละ120,000 บาทนะครับผมเจาะอย่างเดียวไม่รวมปั๊มไม่รวมแผงนะครับผมเอาให้ได้น้ำอย่างที่เห็นเอาน้ำจนพอใจเจ้าของนะทำทุกอย่างต้องทำจนพอใจลูกค้านะครับผมสำหรับผมหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผม อย่างปั๊มน้ำที่เห็นก็คือท่อออกนิ้วครึ่งนะครับหย่อนลึกลงไป80 เมตรนะแผงโซลาร์เซลล์ใช้ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย6แผ่นนะเป็นแผงโมโนนะเป็นปั๊ม2แรง 1,500 วัตต์ท่อออก2นิ้วแต่ว่าเรามาลดเป็นนิ้วครึ่งนะเพราะว่าน้ำจะอยู่ลึกนะครับผม พามาชมแผงโซลาร์เซลล์หน่อยนะแผงโซลาร์เซลล์ก็เราก็ติดตั้งแบบนี้พร้อมโครงสร้างพร้อมระเบิดสับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพามาชมกล่องอินเวอร์เตอร์หน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือหน้าตาของกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับผมนี่ อินเวอร์เตอร์นะครับผมปั๊มน้ำตัวนี้ใช้ได้2ระบบเปิดจากไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมเปิดจากแสงแดดได้ด้วยใครที่ไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงนะครับผมไม่ต้องทุกข์นะครับผมทุกวันนี้มันมีโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมมีแดดน้ำไหลนะครับผมอย่างตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่แค่ 50% ของการทำงานของปั๊มนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมนี่บรรยากาศนะครับผมมันเย็นๆหนาวๆนะครับผมแดดไม่ค่อยดีนะครับผมถ้าแดดดีๆหน่อยก็พุ่งถึงตรงนู้นนะครับผมน้ำนะครับผมว่าน้ำบ่อนี้น้ำดีมากนะครับผม อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ใช้เป็นแผงโมโน6แผ่นนะครับผมปั๊ม2แรงนะครับผม สำหรับใครคิดจะเจาะบาดาลนะครับผมฝากเตือนเลยนะครับผมดูให้ดีดูให้มั่นนะครับมั่นใจค่อยจ้างนะครับผมช่างดีก็มีเยอะไม่ดีก็มีเยอะนะครับผมสวัสดีครับผม